สวัสดีครับ วันนี้มากับโทริสวิวันนี้ผมจะมาทำ Minecraft Screen แต่เราจะเห็นได้คนเดียวหรือว่ากับคนที่ใช้โปรแกรมเดียวกับเรานะครับ อย่างแรกคือต้องโหลด ที่นี่ครับ หรือจะไปสมัคร Minecraft ก่อนก็ได้ครับที่ minecraft.net กด Register ตรงนี้ครับ แล้วก็สมัครกรอกตามนี้ อันนี้จะเป็น ID อีเมล Password แล้วก็ให้ยืนยันอีเมลครับ สำหรับคนที่มีแล้วก็ เข้าไปที่ Google และพิมพ์ว่า Minecraft Sharfter แล้วก็ให้เข้า Minecraft Sharfter Square อย่าสับสนนะครับ ดูลิงก์ดีๆครับ จะเป็น Minecraft Sharfter Square พอเข้ามาแล้ว ก็ให้ทำการล็อกอิน ID ครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วก็ให้กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดสำหรับคนที่เป็น Windows ก็ให้โหลดอันนี้ครับ โหลดอันนี้ปุ๊บ พอโหลดเสร็จแล้วก็ พอเวลาจะเลือก skin ก็กดตรงนี้ครับ Manage Skin and Cape ครับ ให้เรากดอันนี้ถ้าเรา จะเลือกอันนี้เอามาใช้ แล้วก็หาดูครับ ตอนนี้ผมใช้ธรรมดาอยู่ครับ ผมขอเลือกอันนี้ครับ กด add to library แล้วก็ กดที่ นี่ครับ Your library กด manage ครับ แล้วมันก็จะ ขึ้นมาเป็นรูปอย่างนี้ให้ดูครับ อันนี้คือเวลาจะดู แต่พอเวลาจะใส่ก็คลิกที่รูปนี้เลยครับ มันก็จะใส่ให้ทันที เราก็ไปเลือก ที่ นี่ที่เดิมครับ แต่นี้จะเป็น skin ให้เราเลื่อนลงมา เพื่อเลือก cape ครับ เป็นผมเลือกนี่ กดนี่ครับ เอากดผิดอัน ผิดช่องแล้ว <laughs> มันคอนเทดี Your library อันที่แอดมาผิดเราก็สามารถ delete ได้ครับ กด delete เสร็จครับ เรากดเลือก ที่เหลือก็กด ล็อกออก ครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าที่ Minecraft Sharfter ของผมเซฟไว้ที่ ตัวเกม นั่นก็คือ .minecraft ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ผมกดคลิกขวาแล้วก็ เลือก send to desktop แล้วมันก็จะเขียนว่า create shortcut ผมก็นี่ครับ shortcut กดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเหมือน Minecraft ext ที่ต้องใช้ ID จริง login นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไปมันก็จะเข้าเกมให้ นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับในเกม กด จะเข้าซิงเกิลหรือ multi ก็ได้นะครับ ผมเข้า ซิงเกิลดีกว่า เพื่อความสะดวก ก็ จะมาเห็นว่ามือเรา จะแปลกๆครับ กด นี่ครับ อ๋ออ้าว ลืมใส่อันนั้นนี่หว่า ก็จะกลายเป็น ตาดา ว้าวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็บิน ดูคลิป อ๋อ แล้วคลิปก็จะปิวครับ เท่มาก อันนี้คืออันที่ผมปรับเป็น Creative แต่ผมสร้างโดย Survival ครับ ทั้งหมดนี้ผมทำขึ้นเองครับ โอเคครับ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ ขอ และโปรดติดตามชมวิดีโอต่อไปของผมด้วยครับ บ๊ายบายครับ